สวัสดีครับ ตอนแรกครับหกโมง เบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อน ก็สิตัวหกโมงเอ้ยมืดว่าบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นก็ มีกับข้าวแลงให้กินครับเพิ่นเฮ็ดอยู่ แต่ก็ ผมสิถ่ายคลิปนะ <laughs> สวัสดีตอนแลงๆครับผมเฮ็ดกับข้าวครับ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดหยังนี่เนาะ แกะกุ้งบ่
แกะกุ้งผัดผงกะหรี
แกะกุ้งจ้าโอ้
่
ถ้าพุ่นเฮ็ดปลาอันพ่อครัวใหญ่ครับ ผู้เฮ็ดกับข้าวกินยามเฮ็ดนั่นล่ะครับ เบิ่ง มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังปลาราดพริกบ่ กับ
ปลาลุยสวน
โอ้ลุยสวนบ่ลุยสวนกับไอ้ แกะกุ้ง นี่ครับ ตอนนี้เราก็ เฮ็ดวัตถุดิบอยู่ จักหน่อยก็เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดปลาลุยสวนครับผมเพิ่นหั่นปลาแล้ว บัดสิลุยสวนหยังบุบัดนี้สวนยางบ่เท่านี้ปลาย่างหลายก็ลุยสวนยางตัว
ได้ซื้อผงกะหรี่มาบ่
นี่เด้อครับ
ได้ซื้อผงกะหรี่มาบ่
จักหน่อยนี่แหละครับมันสิเป็นรูปร่างแล้ว
มีซี่เนาะ
ทอดครับตอนนี้ก็ทอดแล้ว นี่ตัวมันครับเฮ้ย อันนี้ก็ทอดแล้วครับเหลือแต่ลุยสวนครับ นั่นเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มมันอยู่ครับ เสียบใหญ่เพิ่นตำน้ำจิ้มอยู่ครับสูตรนี้ภัตตาคารเด้อครับโอ้มาแต่ภัตตาคารในสูตรนี้ แซ่บแน่นอน แน่นอนของเพิ่นครับ ตอนนี้ก็มือทอดกำลัง นี่ครับมือทอดครับ <laughs> ทอดปลาครับปลาลุยสวนของเรานี่แหละครับ กำลังทอดฟดบกบกเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้มาเบิ่งมันลุยสิลุยสวนแบบใด นี่นะครับบรรยากาศในการเฮ็ดกับข้าวครับ ทอดปลา นี่ครับ กุ้งแช่โซดาเพิ่นสิตำกุ้ง สดใส่บักหุ่งครับนี่ ก็ต้องเอาใส่โซดาก่อนครับก่อนที่ตำครับ ฆ่าพยาธิมันนะ มีเมนูหยังแหน่ตำบักหุ่งนี่คนขูดบักหุ่ง บักหุ่งก็ไปร้อยมาของเพิ่นว่านั่นร้อยมาแต่หลังบ้าน ร้อยเอาครับบักหุ่งครับเจ้าของมันบ่ฮู้ดอก นี่ครับอันนี้ก็น้ำราดครับเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วว่าหั่นนั่น อืม ตำบักหุ่งกุ้งสด ปลาลุยสวนเพิ่นว่า นี่ นี่ครับ นี่ครับบักถั่วเอาไปใส่ อันนั้นทอดแล้วก็เพิ่นสิขูด เนี่ยก็บักม่วงใส่น้ำครับลุยสวนเพิ่นว่าเอาเนื้อมันใส่ครับนี่ เดี๋ยวแล้วก็เอาน้ำจิ้มมันราดเนาะเพิ่นว่า นี่เลยครับ จะเบิ่งหน้าตามันเลยครับผมก็นึ่งเขาครับ นี่ก็ ผัดผงกะหรี่ กุ้งอันนี้ก็ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งกุ้งสด
เอา
โอ้กินน้ำแซ่บๆเด้อนี่เด้อจักหน่อยก็สิแล้วแล้วถ้าเบิ่งหน้าตามันครับ
เล่นของผู้เฒ่า
นี่ครับ
หอมมันหวานอยู่แล้วน้ำตาลมันต้องใส่หลาย
อืม ครับ กุ้งผัดผงกะหรี่แต่ว่ามันมีแต่ปูได้อันนี้ลองเมนูใหม่ครับปูโอ้ยกุ้งผัดผงกะหรี่
อืมเขามีอยู่แล้วอันนี้ก็มีอยู่แล้วเอามา
ก็แล้วกูบ่เคยเห็นเนาะ
เอามา ลงมาใส่
นี่ครับ
เทลงมาเลย
เทพืชปึ๊บ เอาใส่เลยบ่
อืม
เอาละครับนี่ครับเมนูสุดท้ายครับปลาสามรส นี่น้ำจิ้มมันครับ ปลาสามรสอืมปลาสิละ พอเนาะ อันนี้เมนูที่หนึ่งครับนี่ปลาลุยสวนเมนูที่สอง ตำกุ้งสดอันนี้สามสี่ ห้าครับผมโอ้มีแต่แนวมันจะแสบครับ มาเด้อครับวันนี้ มากินเขาครับ
บ้านบักรุ่นมาดิ นี่บ่
อันนี้หน้าตาเชฟครับนี่นี่เชฟมันเพิ่งเฮ็ดครับ
บ่
นี่เอ้ยประเทศเขาของแสบได้บ่ใส่ผงชูรสหลาย มึงนี่ครับโอ้ย มาเด้อมาเด้อ
แม่นบ่
กินเขาครับ
บ้านเห็นบ่บอกว่าบ้านบักรุน
วันนี้มีงานเลยดิ
มึงมึง
<laughs> มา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 
มื้อนี้ตะบะแตกกับมื้อนี้แหละครับเบิ่งแต่กับข้าวแหม อืม
ไปหาไปหากับคุณลุงเธอขยับไปนิดนึงนู่นน่ะอย่าไปทางโน้น
นี่ เมนู กินข้าวหลายคนครับแซ่บครับมาเด้อครับพี่น้องครับ
อืม
นี่แหละครับ
นึงเลยวะ
เพิ่นว่ากับข้าวแลงครับ อืม ยาวเฮาบาดนี้
หลวงพ่อเราบอกปลาลุยสวนบ่
ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
นี่มันบ่ลุยตัวนี้มันลุยปีกนี่
นี่
ปลา
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาลงไปเบิ่งใหม่ครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินครับ ก็คลิปนี้ก็อันใดบ่สมมาบ่ควรบ่บ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ล่ะ คนเบิ่งก็ได้ เบิ่งแล้วก็อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อครับส่งดาวพร้อม กดไลค์กดแชร์ผมพร้อม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ